FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ติดตามแม่อุดรนะคะเมื่อวานนี้ก็กับแต่กับข่าวรายวันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ66นะคะเมื่อวานแม่อุดรเฮาแตกรายวัน66นะคะ กับข่าวรายวันนะคะ ไปได้ทุกประเทศนะคะ ค่ะมื้อนี้ FC ก็โทรข่าวไลน์นะคะ เพราะว่าเลขกับข่าวรายวันแม่อุดรแม่นแม่นค่ะงวดนี้ก็มาติดตามต่อนะคะมื้อนี้แม่สิให้ตัวใดมาฟังแม่อุดรนำกันเด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องในเด้อค่ะ สวัสดีแม่อุดรค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยดีใจน้ำเด้อค่ะ
อันนี้งานบวชป่ะครับแม่
จ้าวันนี้วันบวชโอ้งานบวชเด้อค่ะวันนี้ข้างบ้าน <laughs> งาน
งานบวช ค่ะเมื่อวานนี้แตกจนจน
แตกค่ะ
66แม่ กับเขาไล่วันเนาะ
<laughs> จ้าจ้า
แม่อุดรว่าไปได้ทุกประเทศ
เออ
มาอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
FC โทรหาแม่บ่
โทรค่ะเพิ่นก็โทรมาอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ได้โอ้ยบ่ได้ตามมาสั่นมาเอาเลขเล่าอย่างเดียวว่าสั่นทั้งคนว่า
โอ้ ยค่ะ
แม่ก็บอกว่า
ผู้ว่าซื้อก็มีบ่แม่
เทวดา ฮะ
ผู้ว่าซื้อก็มีเต็มว่า
ผู้ว่าซื้อก็มีซื้อแล้วก็อันไปซื้อเลขเล่าแหมมันก็ว่าเขา
โอ้มันไปเอาออกไล่วันเพิ่นค่ะ
แม่นมันไปออกได้วันค่ะ
มันไปออกอีกอันนึง
จ้า
คือแม่อุดรบอกว่านี่ไปได้ทุกประเทศเพิ่นว่าเนาะมันก็ออกอีหลีผู้
แม่นค่ะ
FC มีโชคก็ถือ
จ้า แม่น <laughs> ค่ะอยู่กับดวงเด้อค่ะ
<laughs> แล้วแต่ดวงอีหลีเนาะ ค่ะ
FC อย่าไปเสียใจเด้อ
เป็นจังไดเนาะ
บ่ถืองวดนี่ก็โอ้บ่ถือมื้อนี้ก็เอามื้อใหม่
แม่น
อันอย่าไปเสียใจเด้อก็แม่อุดรก็เป็นคนแนวอันเป็นหยังก็เป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง ค่ะบัดนี้
ก็ลองเบิ่ง
แม่ฝันบ่
มื้อนี้แม่ฝันสิเว้าให้ฟังเด้อฝันน่ะ
โอ้
ฝันว่าเอาเด็ก
แม่เว้าแห้งเลยเด้อเสียงเพลงมันดัง
อย่ามาใกล้ๆอย่ามาใกล้ๆอย่ามาใกล้ๆ
ค่ะค่ะอย่ามาใกล้ๆ <laughs> ฟังชัดๆเลยเนาะแม่
งานบวชนะแม่เนาะ
แม่น
งานบวช
งานบวชค่ะงานบวชข้างๆบ้านนี่ค่ะ
โอ้ยยับเขายับเขาแม่อุดรฝันท่านผู้ชมค่ะ
จ้า เอาเมื่อคืนนี่ฝันอยู่ค่ะ
ค่ะ
เมื่อคืนนี่อีซี่เพิ่นให้เงินโอ้ให้เลขมาเสี่ยง
ค่ะ
เพิ่นให้เลขมาเสี่ยงเมื่อคืนนี่ก็เลยเสี่ยงลองเบิ่ง
ค่ะ
907เสี่ยงน่ะ
ก็ทะเบียนรถเลย
907
907
ค่ะ
เสี่ยงเด้อนี่เมื่อคืนนี่บ้านนี่เราไปนอน นอนไปก็เงือดอยู่ได้ว่าจะนอนหลับหรือบ่หลับนอว่าสันได้ว่าก่อนสินอนน่ะ
ค่ะ
บ้านนี่เราไปนอนดีๆมันโดดอยากนอนแห้งบ้านนี้เลยไปนอน นอนเอา907นี่เราไปเสี่ยงบ้านนี่โดดฝัน ว่าเด็กอ่ะลอยมา แต่ว่า เลขอ่ะลอยมาเขาเงียบลงละ
เลขลอยมา
อยากให้ปู่ไปบอก
โอ้เริ่มเงียบลงละ
ไปบอกปู่ไปบอกกันดิ
โอ
เลข้ก็เลยลอยมาบ้านนี้ให้ปู่ไปบอกกันดิว่าให้เขาผ่อนลงจังหน่อยเด้อปู่ว่าซั่น
ค่ะ อื
เออ บาดนี้เลขน่ะมันลอยมาโดดเป็นเลขเสียงเลขตัวนี้907บาดนี้เลข1138โดดลอยมาแดงๆมา
ปาด
บานเป็นหยัง138คือไปนอนทับ907บาดนี้เอา
138
แม่น เลขตัวนี้ลอยมาทับ
แดงจึ้งครึ่งเลยบ่แม่
อัน แดงจึงครึ่งนี่
เนี่ย
ลอยเลี้ยนกันมาจั่งสิแม่นี่
138เนี่ย
แม่นนี่1 1กับมาจั่งสิเนาะ1 1 1 1 1มา8กับมาอ่านจังสี่นะ13บานเลข3กับมาตามเลข1บานนี่ก็เลข8บานมันเป็นอย่างมันคือไปทับนะ0
ค่ะ ทับ907
แม่น
โอ
ทับ 907บานก็แนมไปเอามันคือไปทับกันจังซานว่าซั่นได้ว่าน่ะ
้ อืม
บานในแนมไปเบิ่ง907น่ะก็ไปเห็น138แดงอยู่กับ907มันทับกันไว้จังซี่แหม
มันซ้อนกัน
ทับซ้อนกันไว้จังซี่แหมแต่ว่าเห็น138เด้
เออ
เออ
มันเลยเป็นอันนี้รัฐบาลไทยเนาะ
บานนี้ แม่นแต่ว่าจักสิเป็นจังไดให้เบิ่งเอาให้ไปตีเอาว่าถ้ามันออกอันได้วัน
คัน ค่ะผู้ใดเสียไปเป็นรายวันก็ได้แม่อุดรบ่แพง
เออ นี่ล่ะมันทับกันจังซี่มา บานนี้เอา907อยู่ทางใต้เลข
อืม
138บานนี้มาเบิ่งบานนี้138อยู่ทางใต้เลข907แต่ว่าบานนี้แนมเข้าไปน่ะไม่ไปเห็น138แดงจึงคืงอยู่
โอ้
หั่นน่ะ
สิบ่มาโตเก่า138บ่
ก็จังว่ามันก็เป็นจังซี่เอา ก็เลยเว้าให้ฟังนี่ล่ะมันโดดผู้ใด
สุดนี่แม่บอกขายหน้าซื้อได้เต
โดดผู้ใดล่ะวะ
จานแด
นั่นน่ะนั่นน่ะมันคือเป็นจังซี่จังว่าเว้าให้ฟังนี่ล่ะให้ลูกตีเอาว่าคันสิซื้อรายวันก็ซื้อ90เห็นบ่
เออ อืม
ก็ให้น้องมัน90
907
07 17 37 38แค่นี้ไหม
แต่ว่าแดงจึงครึ่งหนีร้อยมาทับนี่ 138
แดงจึงคืงแต่ว่ามันสิมาเด็กนี่บ่หรือสิมาเด็กไง
โอ
เดี๋ยว้ให้พิจารณา
ความหมายว่ามันเป็นไปได้เบิด
จ้า
อื
ความหมายมันเป็นได้เบิด
ม ค่ะ
นี่ล่ะ ก็ได้คือแปลกมันโดดเอาไปเสี่ยงฝันก็คือ907ว่านี่
ทางกับบุญเนาะ
เขาบ่ได้บอกหรอกแต่ว่าหันสิเอาไปใส่ซื่อๆ
โอ้งานนี้เดี๋ยวบ่ได้ทหารบนงานนั่นเนี่ย
โอ้ เป็นงานบวชเนาะ
แม่น
เป็นงานบวชก็ได้ว่าสิบ่ได้อันเขาบ่มาเอิ้นเฮาดอกแต่ว่าสิคันแม่นงานบวชเด้
ค่ะเนาะ <laughs> จ้า
ก็สิเอาไปใส่ซองให้เพิ่นอยู่
โอ้แม่สิไปใส่ท่องเพิ่นอยู่บ้านใกล้ๆแม่นี่ล่ะ
แม่น แม่นนี่ล่ะอยู่นั่นนี่ล่ะ
เฮาได้บุญนำได้
จ้า
สาธุก็เลยมีเสียงเพลงแน่ก็ขอโทษขออภัย
อันล่ะ แม่นจ้า จ้า
คันสิบ่อัดก็อดบ่ได้เพราะ แมวดอนย้ำความฝันอีกแน่ฝันคักแท้
เอาฝันว่า นั่นเด้เพิ่นเงียบให้แล้วล่ะ
ค่ะ
เพิ่นฝันว่าไงเป็นไง
ฝันว่าอัน 907โดนอันเอาไปเสี่ยงฝันแมันบ่อีซี่ให้น่ะก็เลยไปเสี่ยงฝัน
ครับ ครับ
ไปเสี่ยงฝันโดดไปนอนกลางคืน
ครับ
บ้านโดดเป็นเด็กหนึ่งมาแดงอ่ะนะแดงมาเลยได้เด็กหนึ่งน่ะ
เออ
บ้านเด็กสามก็แดงมาน้ำกัน บ้านเด็กแปดก็แดงมาน้ำกันหนึ่งสิแม่
โอ
หนึ่งแดงสามแดงแปดแดง
้
แม่น
แดงจึ้งครึ่ง
จ้ะ
แดงครึ่งๆว่านี่อัน907นั่นโดดแดนมาแดนมาสิแดนไปทางไหนนอนี่นอว่าซั่นได้ว่า
อื
อ่า
แนมไปแนมมาโดดประทับปึ๊บภาพอัน907
ม เออ นั่น
907ว่านี่เลขโตเทิงนี่ยังแดนไปใต้ลง ใต้ลง907อีกได้ว่า138น่ะแดนลงใต้13อันนี้ยังก็907อีกได้ทั้งใต้ล่ะ
อืม
บ้านนี่ก็แนมไปแนมไปก็ไปเห็น นี่เลข907สิอยู่เทิงสิ
ครับ
138สิอยู่ทางล่างสิแต่ว่าแนมเห็น138แดงคือเก่า
แดงคือเรา
แม่น
ไอ้ยา
แต่ว่าให้อีซี่ตีเอาสิเป็นจังไหน
ระหว่าง907กับ 138
แต่ว่า แม่น
อืมมันสิเป็นจังไดแม่นบ่
มันสิเป็นจังไหนที่แรกนั่นเลขอัน907น่ะสิอยู่ใต้เห็นบ่
ครับ
ค่ะ
บ้านนี่ก็แนมเห็นเลขอัน138น่ะมันลอยมา
ครับ
ค่ะ
ลอยมาโดยไปทับปึ๊บอัน907น่ะ
อืม
บ้านนี้ บ้านนี้ ซ้ำนี่ก็ได้ซ้ำนี่ก็ได้
อืม
บ้านนี้ก็ไปทับอัน907น่ะ138น่ะ
ครับ
บ้านแม่ก็แนมเบิ่งว่าเอา
ค่ะ
บ้าน138สิไปจังไหนวะสั่น
ครับ
อืม
บ้านบ่ว่าข้าวรถ138ไปอยู่ทางหลังอัน907อีกจังซี่แม่กลับลงทางใต้บัดนี้
มันคือเป็นจั่งซั้นเหรอ
ระหว่างเลขสองตัวนี่เบียดกันมา อ๋อ
แม่นบ้านนี้ก็แนมเบิ่ง907นี่อยู่ทางเทิงนี่
ครับ
แล้วแนมไปเบิ่งกับตัว907ผบ่แดงเลยบัดนี้
กัน
07และ138
ค่ะ
โอ้ 907กับ 138
เอาง่ายๆว่าเบียดกันมาทั้งสองตัวพี่น้อง
เบียดกันมาทั้งสองตัวบัดนี้
เฮจนๆมาเลยเนาะ
บาทสุดท้ายเราเป็น138อยู่ทางใต้
แต่ว่าหางแดง
อม
907แต่ว่าหันแนมไปก็เห็นแต่ 138อยู่ทางใต้
อืม
ค่ะ
907ที่แรกอะ138น่ะอยู่ทางเทิง907
ครับเพิ่นฝันพี่น้องเพิ่นฝั
เป็นแนวทางนะแม่เนาะ
นระหว่างว่าเลข907และ138นี่มันเบียดกันมา
จ้า
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่อุดรนะครับผมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ
แต่ว่าให้พิจารณาเอาเด้ ออีซี่
ห้าตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ด้วยนะ
แม่น
ผู้มัก
ครับแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับผมครับสามารถเป็นอาหารกลางวันก็ได้นะฮะเพราะว่างวดเมื่อวานนี้ก็เต็มๆเลยนะครับสำหรับ
907 เอาไปพิจารณาหรือว่าสิซับหน้าซับหลังกับพิจารณาเอา
ลอตเตอรี่ก็ได้มาถึง6 โต
แนวทางแม่อุดรนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
บ่แน่เด้อ